สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องแม่นันแม่น้องไอติมนะคะ ทุกคนก็วันนี้มาดูเขาลงกากข้าวโพดนะคะ ก็เสียเน็กสั่งไว้ตั้งแต่เมื่อวานเนาะที่แรกว่าจะไปเอาแล้วทีนี้พี่แกบดยังไม่เสร็จนะคะ ก็เลยพี่แกว่าเดี๋ยวแกมาส่งให้เนาะ มาส่งวันนี้นะคะ ก็เลย มาถึงตอนประมาณกี่โมง5 โมงแล้วแหละตอนเนี้ย ก็ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศหลังบ้านของเราท้องฟ้าสวยมาก เหมือนจะฝนเลยก็เสียเน็กกับ พ่อนะคะ แล้วก็ช่างนกเนาะ กำลังมาถึงหนองกี่แล้วนะคะ ทุกคน ว่าไม่มาถึงหรอกพี่นั่งอยู่ตรงนี้แหละ มันมาไม่ถึงพี่หรอก นี่นะคะ ก็พ่อสต็อกข้าวโพดมาอีกแล้วนะคะคันนี้น่าจะ200ลูกนะคะ200ถุงนะคะ ทุกคน ก็คลิปนี้ถ้าเสียงเบาก็ ต้องขออภัยด้วยนะคะ พี่แกเอาปิกอัพมาเนาะด้วย200กระสอบนะคะ ก็จะให้แกวางตรงนี้นะคะ เราเคลียร์พื้นที่เสร็จแม่เคลียร์พื้นที่ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วเนาะ ก็ข้าวโพดที่เหลือนะคะ เหลือเท่านี้ เหลือแค่ไม่กี่กระสอบนะคะ แต่ตอนเย็นนี้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จี๊ดจี๊ด กำลังถอยมาอยู่นะคะ ก็เราวันนี้เราไปเล่นบ้านยายมานะคะทุกคนแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะ ก็เราทำงานบ้านนะคะ เสร็จแล้วเนาะดูบัวอะไรเสร็จเราก็ไปเล่นบ้านยายนะคะ ทุกคน ไม่ใช่ว่า ยาวเลยนะคะ ยาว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  อันนี้ผู้จ่ายตังมาแล้วนะคะ อยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวรถเหยียบเด้อลื่น โอ้ รถแรง ต้องเอาฟางใส่ตอนเช้า ตรงนี้แหละจะ อันนี้ขาประจำนะคะ เจ้าประจำนะคะ ก็พี่แกมาส่งบ่อยเนาะก็ไปเอาแต่กับสวนพี่นะคะ
ไหน
ตรงนี้เลยจ้ะ
เดินหน้าแล้วก็เชียงมาได้ ง่าย
ก็อันนี้เราจะคืนใส่เป็นคืนกระสอบนะคะ
ดูหน้าให้หน่อย ดูข้างหน้าหน่อยเดี๋ยวโดนอย่างนี้ ไปค่ะ หักเลยอ่ะ หัก เลย เลย จ้ะแล้วแต่ จ้ะ
ฝนน่าจะตกใช่ไหมคะ
เพิ่งหยุดให้บทได้2 วันเอง
อายุนี่ก่อนได้ไหมไปเอาน้ำให้พี่
มาอีกแล้วเนี่ยมืดมาอีกแล้ว
มืดมาอีกแล้ว
ก็เราไปเอาน้ำให้พี่แกนะคะ ผู้ใหญ่ประกาศอะไรไม่รู้อะ ไม่ได้ฟัง ไม่ได้ยินอะอยู่ข้อความมันไม่ได้ยินต้องออกมาฟังข้างนอก เดี๋ยวเราจะขอตัวเอาน้ำให้พี่เขาก่อนนะคะทุกคน ก็ น้ำนะคะ2 ขวด
พี่มาจากไหน
ครับ
อ๋อพี่มาจากเที่ยว
น้ำจ้ะ
โอ้ครับผมขอบคุณมาก
พี่มาจากเที่ยวไหน มาจากเที่ยวบานีเดียน
น้ำลุง น้ำลุง
มีน้ำอยู่นี่น้ำไม่เย็นอยู่นี่
ดูน้ำพี่อยู่นี่ กินไหมพี่กินน้ำไหม
มันเลี้ยงข้างล่างเหมือนกัน เลี้ยงแล้วก็ล้ม ใหม่ๆก็ล้มเหมือนกัน จ้ะเลี้ยงไปเลี้ยงมากก็ล้มเลี้ยงไปเลี้ยงมามันก็ล้ม แล้วก็ปล่อยมันอาละอะไรแบบนั้นเลยปล่อยมันล้มแบบนั้นเลย
ไม่มีคนไปรับไปส่งคนงาน
อ๋อ
ครับ
อันนี้ยังมีอยู่ไหมข้าวโพดบด
นี่ครับ
ว่า ไอ้คนเขาถามอยู่ลำดวนนะ แกไปเอาเลยบอ ให้ที่ให้พี่เล็กถามให้เจ้าไหน
ไหน
ที่ทำให้พวกประยุทธ์ว่าแกจะไปเอา
อ๋อ ไม่ใช่เจ้านี้เลยก็เห็นแต่แกทำแต่พี่คนนี้แหละ
ไม่รู้เหมือนกัน
รอบนี้ได้แค่200 บาทจ้ะ
ครับ ก็ มันเข้าบทไม่ได้เลยครับ แต่ต้นมีแล้วต้นอ่ะมี
ตก อ่า
อ๋อ
ไปบดเข้าไปบดอยู่ในสวนเลยงี้บอก
ครับ
มันฝนค่ะจ้ะ ก็เลยเข้าไปบดไม่ได้
ถ้าไปตัดก็ไปตัดมามันก็สองต่อ ค่าแรงนะครับ
อ๋อ
ครับ
ตัดมาแล้วก็
จะไปตัดมาบดในนู่นเลยงี้บอก
ครับแล้วก็เลยต้องตัดเข้าเอาเครื่องเข้าไปตัดในไร่เลยในสวนเลย
ตัดแล้วก็บดเลย
ครับ แล้วได้สองเที่ยว
น้ำจ้ะ
รองเท้า
โอ้โห
ถึงสามอ่ะ กี่กิโลไม่เปลี่ยน ไม่ถึงโลเลย
คือที่เดวอยู่ติดอยู่โรโลอยู่โรโลติโยเจ้านี่
ใคร
ที่เดวอยู่ติโยอยู่โรโลติโยไหน เจ้านี่ ที่เจ้าไปสิ ที่อยู่โรโลติโย
นี่แหละพ่อคิดว่า
ใครตัว
อากาศอุ่นนะ ต้นก็ไม่สนเหลืองเนาะ
อันนี้ เฮ้ย
แต่ลุงแกเอาเนี่ยเจ้าที่แกมาส่งเมื่อเช้าแกก็ว่า30 บาทนะ เขาคนรถหกล้อเนาะ ใช่ไหม
จ้ะ
คนรถหกล้อมันก็ได้เยอะเนาะ
ได้เยอะเนาะ จ้ะ
450เที่ยวหนึ่ง
เท่าเราสองเที่ยว
เออถ้าเราสองเที่ยว
ถ้าเราสองเที่ยว
ของเราเที่ยวหนึ่ง
น้ำมันเท่าเดิม
น้ำมันไม่ต่างกันนะครับ
เออ เออ
น้ำมันไม่ต่างกันเลย
แกก็ว่าแกลงไปโต๊ะ
ถ้าผมมา ถ้ารถกระบะถ้ามา500นี้ รถหกล้อก็ประมาณ650 700ไม่ต่างกันน้ำมันที่เดียว
อ๋อ
ยิ่งวิ่งไกลๆนี่ยังไม่สู้รถใหญ่ก็เลยน้ำมัน
อืม
อืมอืม
มีถุงแถมนะถุงเต็มอ่ะถุง